โอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีนะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยในนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่องนักสนุกการนั่นเองนะครับคลิปนี้มาแปลกนะปกติอ่าจะลงแต่คลิปขายรหัส line ranger นะแต่คลิปนี้มาเป็นอ่ารหัสเกม NIKKE นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมที่ผมก็อ่าแอบไปเล่นมานะครับก็สนุกอยู่นะเกมนี้นะครับเดี๋ยวอ่าอาจจะมีรหัสอื่นมาขายไม่รู้หรือเปล่าไม่ไม่แน่นอนนะก็อ่ะคลิปนี้อาจจะพูดผิดผิดถูกถูกบ้างนะครับผมเป็นอ่าผู้เล่นค่อนข้างที่จะใหม่นะครับไม่ได้ใหม่มากแต่ก็ ยังใหม่อยู่นะอาจจะพูดผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นรหัสสินค้า เอ็น เค ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะย่อมาจาก NIKKE นั่นเองนะก็ราคานะครับอยู่ที่ประมาณนะครับผมผมขายสี่สิบบาทพอนะอ่ะสี่สิบบาทได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ่ะรหัสนี้เป็นอ่าขายยกเมลนั่นเองนะครับก็ตัวละครมีตามนี้เลยนะครับมีมาคิมะนั่นเองนะครับตัวหลัก <laughs> ผมซื้อมาเพราะว่าผมติดอนิเมะไงก็เลยแบบอ่าซื้อมาลองมาเล่นดูเนาะอ่ะแล้วก็มีอ่า โซโนไวท์นั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ค่อยรู้ชื่อตัวละครอะไรมากมายนะอ่ะตัวละครไม่ได้มีเยอะนะครับอ่าก็หลักๆก็มีพวกนี้เนาะอ่ามีอ่าฮิเมโนะนั่นเองนะครับในอนิเมะตัวนี้ก็เป็นอนิเมะเหมือนกันน่าจะเป็น limited นะพวกนี้น่าจะเป็น limited ไม่ไม่เอากลับมาขายนะอ่ามี power นะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับพวก เอส เอส อาร์ อะไรเนาะนะครับผมคลิปนี้มาแปลกหน่อยตัวนี้น่าจะดูไม่ได้ไวเปอร์นะผมไม่รู้ว่าคลิปจะติดเหลืองหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เปิดตั้งได้แล้วเนาะอ่ะประมาณนี้ก็อ่า เอส เอส อาร์ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ global นะลืมบอกนะครับอ่ะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์เพจใต้ล่างคลิปสามารถไปซื้อรหัสกันได้นั่นเองนะครับรหัสนี้ก็ยกเมลนะอ่ะส่วนทีมก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับพลังโจมตีมือหนึ่งนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า อ่ารหัสตัวนี้นั่นเองนะเดี๋ยวไปดูในคลังว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่าในคลังก็มีเจ้าหิน เอส เอส อาร์ นะครับขายอีกสิบอันก็จะได้อ่าแลกแล้วนะครับสำหรับ เอส เอส อาร์ เนาะก็มีโอกาส หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับก็โอกาสสูงเลยนะครับอ่าวัสดุนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะนี่วัสดุนะครับก็อ่า เกลี่ยๆตาดูแล้วกัน <laughs> โอเคอุปกรณ์นะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับทุกอย่างเนาะโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับอ่ารหัสนี้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ด่านหน้ากันเลยนะครับอ่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับด่านหน้า ไม่รู้ว่าต้องรีวิวหรือเปล่านะแต่ก็ ไหนๆก็มาละ <laughs> เป็นคลิปแรกสำหรับการรีวิวด้วยผมไม่รู้จะรีวิวอะไรก่อนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่ ไม่รู้จะกดทำไม อ่ะประมาณนี้นะสำหรับอ่า ด่านหน้านั่นเองนะครับผมฐานบัญชาการ อ่ะไม่รู้ว่าNIKKEมีโปรหรือเปล่าบอลเลนเจอร์เพราะว่า line ranger มีโปรผมไม่แน่ใจว่ามีโปรหรือเปล่า นะก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าติดโปรเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นโปรนะผมจะติดต่อเข้ามาเฉยๆอ่ะส่วนด่านนะครับด่านอันนี้เราต้องดูด่านด้วยนะครับ ด่านก็นะครับผมอยู่ด่านที่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> ด่านที่หกนะอ่ะนี่นะครับ หกจุดหก นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะสำหรับด่านนะก็อ่ายังต้องอัพทีมอีกนิดหนึ่งนะถึงจะชนะด่านที่จริงๆก็น่าชนะได้แหละนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะ นะครับด่านอยู่ที่ด่านหกนั่นเองนะครับก็เอาไปปั้นต่อได้นะครับรหัสนี้ปั้นอาจจะยากหน่อยนะครับผมแต่สำหรับใครที่อาจจะซื้อไปสะสมมาคิมะเนี่ยก็อ่าสามารถซื้อได้เพราะมาคิมะผมถอดผ้าคลุมแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ไปทำภารกิจให้แล้วนะเป็นตัว limited ที่ต้องอ่าไปรับ skin นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือผมอ่าจัดให้เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่ามี skin อื่นด้วยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะนี่ก็จะเป็นอ่ามีผ้าคลุมนะครับแล้วก็ไม่มีผ้าคลุมเนาะนะครับผมใส่แบบถอดผ้าคลุมนะครับ อ่ะประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปขายรหัสอะไรเดี๋ยวต้องมาดูนั่นเองนะครับคิดว่าจะเป็น Ranger นะครับน่าจะขายยาวเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าตลาดเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมซื้อมาเนี่ยผมก็แค่ชอบอนิเมะเฉยๆแล้วก็ซื้อมาลองเล่นนะครับก็อันนี้เราก็ไม่ได้เล่นแล้วก็มาขายต่อนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าเกมนี้นะครับคลิปนี้ก็มีมานี้นะครับผมอาจจะพูดอ่าลกๆวนไปวนมาหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยอ่าขายรหัสเกมนี้มาก่อนนั่นเองนะครับอาจจะทำให้อ่า ผู้ติดขัดอาจจะรำคาญกันหน่อยนิดหนึ่งนะครับก็ขออภัยด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะอ่าเดี๋ยวจะไปฝึกมาใหม่นั่นเองนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคนะประมาณนี้สำหรับอ่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนั่นเองนะครับผมก็อ่าสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะเอาไว้เจอ เอาหน้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสำหรับใครอยากฝากขายรหัสอ่าทางเกม NIKKE นะถ้ามีนะก็มาฝากขายกันได้นั่นเองนะเดี๋ยวผมเอาไปลงเพจให้นั่นเองนะครับก็รับอ่า NIKKE แล้วตอนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ line ranger นะประมาณนี้นะครับผมค่าฝากขายฟรีนะครับแล้วก็เอามาขายกันได้ถ้าใครมีรหัสนะเออนะครับรับราคาร้อนนะโอเคคลิปนี้มีมากแล้วนะขอบคุณมากที่รับชมคลิปจนจบนั่นเองนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม